แต่ว่าสูตรบน สูตรนี้ เอาหลัก10ตัวนี้ เอา4บวก1 4บวก1ได้5นับไป5 6 7เนี่ย5 6 7นี่5 6 7ยังไม่เคยรู้จักเทียมันเด่นดีก็เลยยกมา แต่จริงแล้วสูตรบนเดี๋ยวอาจารย์จะคำนวณให้สดๆตอนนี้ล่ะ
ค่ะ
สูตรบนมีอยู่ง่ายๆเนี่ย เดี๋ยวจะคิดให้ง่ายๆ อันนี้เก็บ
มีสูตรบนไหมครับ
3สูตรบน 0 8 3 0โอ้ยอยากให้มัน0
ค่ะ
3เนี่ยว่าอยากเขียนหน่อยเนี่ยว่าเนาะ
<laughs>
เขียนหน่อยก็ได้หรอก
ไม่ต้องกลับนะ
สูตรมีอยู่ว่า
มีสูตรบน
4บวก1ได้5กับ6 3บวก5ได้8 9 8บวก5ได้3 4 5แล้วก็9นี้นับมา0 1 0 1นี่ก็บนล่าง0บวก2อันนี้เอามาติดซื้อได้2 3 3ส่วนตัวนี้ ได้2 3เดี๋ยวสิเรียบเรียงให้วัน สูตรล่างเมื่อกี้นี่เป็นยังจังมั่นใจหา2เดี๋ยวเด้อ เป็นยังจังมั่นใจหา2เดี๋ยวทบทวนอีกหน่อยนึง เลขออกวันพฤหัสเนาะ17เนาะแรม1ค่ำเนาะ
ค่ะ
ครับ
19บวก1เท่ากับ20เอา7มาหาร7 2 14เนี่ย7 2 14 4ลบ10เดี๋ยว6ขึ้นแต้มหนึ่ง อ๋อข้างแรมลงแต้มหนึ่ง5เลขมาที่5เป็นยังไงฟันหา
อ่า
ค่ะ
ขาดกระจุย
ครับปู
มาที่นี่เลขล่าง 308 308 8บวก3ได้1 2 3 หา1หา2หา3 6 1 6 2 6 3หักตัวดับแล้วมันเด่นอยู่ตัวนี้ ตัวรองมันอยู่63ที่คิดไว้ให้จับ8มา12 8 9 16 901ชนที่9 8บวก8เป็น16บนมาหน่อยบนมาแห้ง0บวก0ได้0ดับ0อยู่นี่ว่ามี0ติด901ไปหีแล้วไปเรียบร้อย
อืม
8 9 0 0ก็ไปอีกนี่8 9 0ก็เหลือ8 4 6 8บวก8เป็น16 8บวก8เป็น16 8 4 6 8บวก8เป็น16 5กับ4 4 6 4 5ว่ามาน้ำกัน9 9 4 8 6 9 6 8 9 3 4 5 6 8 4 9 4 5 6โอเคเขาก็จะได้ เด่นๆแค่นี้4 6 3 6 3 3ชน3 6แล้วก็8 6 9 3 9 4เดี๋ยวได้จังตัด9 5 8 5มีสำนี มีสำนี สำนีบัน ตัวดับเข้ามา8 9 8 5นี่8 5นี่ก็ไปแล้ว94ไปแล้ว82ว่ามี36 64 94 82 61 60 70 53 74 83 94 82 95เวิร์ดตัวนี้มันมีตัวดับตัวนี้12โอ้พี่94 28 15 28 16 07ตรงตัวดับหมดนะนี่ตรงตัวดับหมด
ค่ะ
เป็นเลขบ่มาตรงตัว51กระดับ86ดับบ่86 86บ่ดับบ่มี84อ๋อ ตัวนี้พ่อม เลข2มาใส่บนหางหนึ่งอันนี้คือบนอย่างเดียว
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ที่บอกให้ฟังได้8บวก8เป็น16 8บวก8เป็น16นี่กำลังหน่อยคือมีเลขตัวนี้8บวก8เป็น16เนี่ยมีเลขตัวนี้คือ86กำลังหน่อย เท่านั้นสามารถ ออกได้ ตรงโต๊ดเลย
ครับผม ครับ
แต่แรงสุดๆอาจารย์มักตัวนี้เดี๋ยวมันมีสูตรอีกอยู่
ครับจะฟันอีกที่บ่ครับปู
สิฟันอีกที่
จะฟันอีกที่นะครับผม
สิฟันอีกที่
ครับชุดสาม <coughs> สามตัวตรงหรือสามตัวโต๊ดปู
3ตัว อันนี้ 3 ตัวตรงโต๊ด
ชุดสามตัวตรง ครับสามตัวตรงโต๊ดครับ
เอามีชุดใดชนเนี่ยอยู่ในนี่มีชุดชนบ่ เนี่ยเห็นไหมชนตัวนี้ตัวเดียวเห็นว่านี่
372ครับ386 863 963เป็นตัวร่องปูวาจะฟันให้อีกที่หนึ่งนะครับผมชุดบนล่างครับ 86 93 46 36ชุดนี้เป็นชุดเต็มบนล่างปูตัดมาให้บนล่างคือล่าง46 52 72ครับจะตรงกับปูที่ปูเน้นให้ด้วยครับผมครับฟันให้52ครับวิ่งล่างวิ่งล่างนี่ วิ่งเงินล้านหรือเปล่าปูหาเนี่ยครับผม
เลขวิ่งเงินล้าน
ครับวิ่งหาตัวเดียวครับผม
ค่ะ ชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มของปูนะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ ปูก็ให้ชุดเต็มแล้วก็เลข3ตัวนะคะ โต๊ดนะคะ ส่วนมากนะคะบ่เข้าตัวตรงนะคะ เข้าตัวโต๊ดนะคะ นี่นะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางของปูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ขอให้ FC ของเกดทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนเด้อค่ะ ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ เกดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เกดได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะเด้อค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็มีเพียงตัวเลขนะคะ มาฝากนะคะ สำหรับท่านใดชอบนะคะก็ตามนะคะ ท่านใดบ่ชอบก็ผ่านเด้อค่ะนี่ค่ะ แนวทางของ อาจารย์ต้นเศรษฐีนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ขอตัวลาก่อนพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ